รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเดิมค่ะกับครูเก๋นฤมลสั่งปั้นค่ะ ในคอนเซปต์ที่ว่าเรียนสนุกปลุกความคิดพิชิตฝันค่ะ ในรายการโทรทัศน์ดิจิทัล ทางสถานี ETV เย้ สำหรับนักศึกษาท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอฟ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช พัฒนานะคะ แล้วอย่าลืมคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะคะ หรือถ้าใครสะดวกที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะคะ คุณครูก็มีสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นให้ตรงนี้แล้ว สแกนกันได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายวิชา การพัฒนาตนเองชุมชนสังคมระดับประถมศึกษานะคะ ในตอนที่ หก ค่ะ นักศึกษาได้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คือเราจะต้องมีเอกสารประกอบการเรียน กระดาษ ปากกานะคะ แล้วที่สำคัญเราจะต้องมีความตั้งใจด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาต่อไปนี้นะคะ จะทำให้นักศึกษาได้มีความรู้ในรายวิชานี้เพิ่มมากขึ้นค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูอยากจะขอทบทวนนะคะ เนื้อหาในตอนที่ห้านะคะ เรื่องความหมายความสำคัญนะคะ และประโยชน์ของข้อมูลทางด้านศาสนาวัฒนธรรม ประเพณีนะคะ อยากจะให้นักศึกษาได้มาทบทวนไปพร้อมๆกันตอนนี้เลยค่ะ ข้อมูลทางด้านศาสนานะคะ ก็ได้แก่ศาสนาที่ประชาชนนับถือนะคะ วันสำคัญทางศาสนา ศาสนสถานที่ตั้งศาสนสถาน ข้อมูลทางด้านวัฒนธรรมนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าศาสนาเนี่ยคืออะไร ศาสนาคือลัทธิความเชื่อของมนุษย์นะคะ ที่เกี่ยวกับการการกำเนิดและสิ้นสุดของโลกนะคะ จะมีหลักศีลธรรมนะคะ ตลอดจนลัทธิพิธีกรรมตามความเชื่อนั้นๆนะคะ ทีนี้ข้อมูลทางด้านวัฒนธรรมล่ะคะ คืออะไร ข้อมูลทางด้านวัฒนธรรมที่เราได้รู้จักกันดีนะคะ ก็คือค่านิยม ความเชื่อ ภาษา โบราณสถาน โบราณวัตถุ ความรู้ แล้วก็ระบบการถ่ายทอดความรู้นะคะ รวมไปจนถึงสภาพปัญหาที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม นี่คือข้อมูลทางด้านวัฒนธรรมค่ะ แล้ววัฒนธรรมเนี่ยหมายถึงอะไรคะวัฒนธรรมหมายถึงรูปแบบของกิจกรรมมนุษย์นะคะและโครงสร้างเชิงสัญลักษณ์นะคะที่ทำให้กิจกรรมนั้นๆน่ะเด่นชัดขึ้นและมีความสำคัญเป็นวิถีการดำเนินชีวิตนะซึ่งเป็นพฤติกรรมที่คนเราเนี่ยสร้างขึ้นจากรุ่นสู่รุ่นนะคะซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามยุคตามสมัยและความเหมาะสมค่ะและความหมายของประเพณีนะคะประเพณีคืออะไรประเพณีนี่เป็นกิจกรรมนะคะที่มีการปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นเอกลักษณ์ที่มีความสำคัญต่อสังคมเช่นการแต่งกายนะภาษา วัฒนธรรมศาสนาศิลปกรรมกฎหมายคุณธรรมความเชื่อ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะเนี่ยแหละค่ะสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นบ่อกเกิดของวัฒนธรรมนะคะของสังคมนะคะในเชื้อชาติต่างๆจนกลายเป็นประเพณีประจำชาติแล้วก็สามารถถ่ายทอดกันมา จากรุ่นสู่รุ่นโดยตามลำดับนะคะนี่คือประเพณีค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะครูเก๋จะพานักศึกษาทุกๆท่านนะคะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะเนื้อหาในวันนี้นะคะในตอนที่หกนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะหนึ่ง ความหมายของข้อมูลทางด้านพลเมือง สอง ความสำคัญของข้อมูลด้านหน้าที่พลเมือง สาม ประโยชน์ของข้อมูลด้านหน้าที่พลเมือง สี่ การนำข้อมูลไปใช้ในชีวิตประจำวันและสุดท้ายนะคะก็คือความสัมพันธ์ของข้อมูลนะคะ ทีนี้พอเราทราบเนื้อหากันแล้วเป็นยังไงบ้างคะเรารู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วเนาะแต่ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องไปดูจุดมุ่งหมายการเรียนรู้ก่อนนะคะว่าเขาจะให้เรามีจุดประสงค์อย่างไรบ้างนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะหนึ่ง สามารถบอกความหมายของข้อมูลด้านหน้าที่พลเมืองได้สอง บอกความสำคัญนะคะของหน้าที่พลเมืองได้สาม บอกประโยชน์นะคะของข้อมูลด้านหน้าที่พลเมืองได้สี่ นำข้อมูลทางด้านหน้าที่พลเมืองไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และห้าค่ะสามารถอธิบายความสัมพันธ์นะคะของข้อมูลด้านหน้าที่พลเมืองได้ค่ะ นี่คือจุดมุ่งหมายการเรียนรู้นะคะในตอนที่หกของเราค่ะไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะแต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาครูอยากจะลองทดสอบความรู้พื้นฐานของนักศึกษาทุกคนนะคะว่ามีความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้มากน้อยเพียงไรก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะครูมีแบบทดสอบก่อนเรียนให้นักศึกษาทุกคนได้ทำกันนะคะโดยแบบทดสอบจะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะสิ่งที่นักศึกษาจะต้องเตรียมค่ะคือกระดาษและปากกานะคะให้พร้อมแล้วก็ตั้งสมาธิดีๆเพราะว่าเราจะเริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะสิบข้อผ่านไปแล้วพอจะทำกันได้ไหมคะไม่เป็นไรค่ะข้อไหนที่เรายังสงสัยเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเมื่อเราได้เรียนเนื้อหาในตอนที่หกแล้วนะคะครูเชื่อว่าเราจะทำได้มากขึ้นนะคะอ่าทีนี้เมื่อพร้อมแล้วนะคะเราก็เริ่มอยากรู้แล้วกันแล้วใช่ไหมคะว่าเนื้อหาในตอนที่หกเป็นอย่างไรถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อมูลทางด้าน หน้าที่พลเมืองนะคะสังคมประชาธิปไตยในปัจจุบันเนี่ยนะคะเป็นสังคมที่ยึดหลักความเท่าเทียมกันของบุคคลในสังคมนะคะทั้งนี้ผู้ที่อาศัยอยู่ในสังคมประชาธิปไตยหรือพลเมืองในสังคมประชาธิปไตยนั้นนะคะจึงควรมีการปฏิบัติตนที่สอดคล้องและก็สัมพันธ์กับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะโดยมีความหมายของคำว่าพลเมืองว่าอย่างไรนั้นนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ พลเมืองหมายถึงพละกำลังของประเทศนะคะซึ่งมีส่วนที่เป็นเจ้าของประเทศร่วมกันนั่นเองนะคะทีนี้ต่างจากชาวต่างชาติที่เข้ามาในเมืองที่เราเรียกกันว่าต่างด้าวเนี่ยยังไงนะคะซึ่งชาวต่างชาตินั้นเข้ามาเพียงแค่มาอยู่ชั่วคราวนะคะหรือว่ามาทำงานมาอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะทีนี้พลเมืองเนี่ยความหมายต่างจากบุคคลนะคะซึ่งพลเมืองเนี่ยหมายถึงสิ่งซึ่งมีสิทธิมีหน้าที่ตามกฎหมายได้แก่บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลซึ่งเมื่อกล่าวถึงพลเมืองของประเทศใดย่อมหมายถึงบุคคลทั้งหลายน่ะที่มีสัญชาติของประเทศนั้นๆนะคะตามกฎแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศนั้นๆด้วยอย่างเช่นครูจะยกตัวอย่างให้เราได้คิดตามนะคะ พลเมืองของประเทศไทยนะคะก็ย่อมหมายถึงคนทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมีสัญชาติไทยและอยู่ภายใต้กฎหมายไทยนั่นเองค่ะคนต่างด้าวคืออะไรอ่าทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมคะคำว่าคนต่างด้าวคนต่างด้าวคนต่างด้าวนะคะเขาก็คือบุคคลที่ต่างสัญชาตินะคะที่เข้าไปอยู่ในประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศของตนเองนะคะแล้วก็เข้ามาอาศัยอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นค่ะถึงเรียกว่าเป็นคนต่างด้าวทีนี้ เราจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศนั้นๆเหมือนกันค่ะนะคะซึ่งบุคคลที่ต่างสัญชาติเนี้ยค่ะที่เรียกว่าคนต่างด้าวเนี่ยค่ะเมื่อเข้าไปอยู่อาศัยในประเทศใดแล้วก็ตามเขาจะเรียกว่าคนต่างด้าวใช่ไหมคะเขาจะไม่มีสิทธิ์เท่าเทียมกับพลเมืองนะคะแล้วก็จะไม่มีหน้าที่เท่ากันแต่เขาจะมีอะไรที่แตกต่างกันไปเช่น มี การเสียภาษี มากกว่าพลเมืองในประเทศนั้นนะคะหรือมีค่าธรรมเนียมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยค่ะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของแต่ละประเทศที่บัญญัติไว้นะคะว่าคนต่างด้าวจะต้องมีอะไรอะไรบ้างนะคะทีนี้หน้าที่ของพลเมืองนะคะหน้าที่ของพลเมืองดีในสังคมนะคะ ยังไงคะก็คือหน้าที่ของพลเมืองดีในสังคมเนี่ยเป็นภารกิจที่บุคคลเนี่ยจะต้องกระทำนะคะเพื่อสร้างคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะคะเมื่อเราเกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยเราต้องมีคุณค่านะคะและสิ่งที่มีคุณค่าเนี่ยจะอยู่กับการปฏิบัติหน้าที่นะคะโดยมีความรับผิดชอบเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะแล้วก็ต้องสอดคล้องกับบทบาทหน้าที่ทางสังคมด้วยที่แต่ละบุคคลเนี่ยได้รับมอบหมายหรือได้ดำรงชีวิตอยู่นะคะหน้าที่นี่จึงเป็นภารกิจที่จะต้องทำนะคะเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้อย่างมีคุณค่าแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมซึ่งอาจจะเป็นหน้าที่ตามหลักศีลธรรมนะคะหรือตามกฎหมายหรือตามจิตสำนึกที่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ค่ะคือหน้าที่ของพลเมืองดีในสังคมค่ะทีนี้นะคะการปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองดีเนี่ยเราจะต้องยึดหลักธรรมสามประการด้วยกันมีอะไรบ้างอ่าเรามาดูกันเลยนะคะ หลักสามประการเนี่ยนะคะหลักธรรมสามประการหนึ่งจริยธรรมค่ะ จริยธรรมหมายถึงอะไรจริยธรรมหมายถึงหลักในการปฏิบัติตนที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหาย สองคุณธรรมหมายถึงหลักในการประพฤติปฏิบัติที่สร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นและสามค่ะศีลธรรมนะคะหมายถึงหลักในการประพฤติปฏิบัติที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายพร้อมกันนั้นนะคะยังสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้อีกด้วยนี่คือหลักธรรมสามประการนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ความสำคัญนะคะของจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมนะคะ มีอะไรบ้างความสำคัญเหล่านี้นะคะข้อที่หนึ่งก็คือช่วยให้ชีวิตเนี่ยดำเนินไปด้วยความราบรื่นและสงบสุขไม่พบอุปสรรค สอง ช่วยให้คนเราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาไม่เผลอตัวไม่ลืมตัว ที่จะประพฤติในสิ่งที่ไม่ดีก็คือมีการระมัดระวังตัวอย่าลุ่มหลงไปในสิ่งที่ผิดอยู่เสมอนะคะสาม ช่วยสร้างความเป็นระเบียบวินัยนะคะให้แก่บุคคลในชาตินะคะและสี่ นี่ช่วยควบคุมไม่ให้คนชั่วเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งการปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นเนี่ยนับว่าเป็นคุณแก่ประโยชน์และสังคมมากนะคะเพราะว่านอกจากที่ตัวเองเนี่ยจะเป็นตัวอย่างโดยการชี้นำทางอ้อมแล้วนะคะก็ยังสามารถแนะนำสั่งสอนโดยตรงต่อบุคคลต่อไปเนี่ยได้อีกด้วย ห้าค่ะช่วยให้มนุษย์นำความรู้และประสบการณ์ที่ร่ำเรียนมาเนี่ยไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆที่มีคุณค่าได้ หก ช่วยควบคุมการเจริญทางด้านวัตถุและจิตใจของคนให้เจริญไปพร้อมๆกัน เจ็ดค่ะช่วยสร้างความมั่นคงในจิตใจของมนุษย์นะคะ อันนี้นะคะทั้งหมดนี้นะคะก็คือความสำคัญของจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมนะคะทีนี้เรามาดูถึงลักษณะของจริยธรรมและคุณธรรมนะคะคุณธรรมและจริยธรรมคืออะไรอ่าคุณธรรมและจริยธรรมคือสิ่งที่เป็นความดีควรประพฤติปฏิบัติเพราะจะนำความสุขความเจริญและความมั่นคงมาสู่ประเทศสังคมและก็บุคคลนั้นๆนะคะทีนี้ลักษณะของจริยธรรมคุณธรรมมีอะไรบ้างนะคะมาดูด้วยกันนะคะจะมีทั้งหมดแปดลักษณะนะคะลักษณะที่หนึ่งค่ะก็คือมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา สอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ซึ่งหมายถึงนะคะการปฏิบัติกิจการงานของตนเองและงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความพยายามและความมุมานะอย่างเต็มที่นะคะสาม ความมีระเบียบวินัยหมายถึงอะไรความมีระเบียบวินัยหมายถึงอะไรคะหมายถึงการเป็นผู้รู้และปฏิบัติตามแผนที่ตนเองและครอบครัวเนี่ยสังคมเนี่ยได้กำหนดโดยปฏิเสธไม่ได้นะคะจะปฏิเสธว่าไม่รับรู้กฎเกณฑ์หรือไม่รับรู้กฎกติกาของสังคมเนี่ยไม่ได้นะคะสี่นะคะความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์หมายถึงนะคะการปฏิบัติตนทางกายวาจาใจที่ตรงไปตรงมาไม่แสดงความคดโกงไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะคะห้าความเสียสละค่ะซึ่งก็หมายถึงการปฏิบัติตนโดยอุทิศกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังปัญญานะคะเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความตั้งใจแต่ความเสียสละต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยนะคะ หกค่ะความอดทนเจ็ดการไม่ทำบาปและแปดที่สำคัญที่สุดค่ะคือความสามัคคีนะคะทีนี้ครูอยากจะขออธิบายเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับความหมายของความอดทนและการไม่ทำบาปนะคะ ความหมายของความอดทนนะคะความอดทนมีอะไรบ้างนะคะจากภาพที่ครูเอาให้นักศึกษาได้ดูนะคะความอดทนก็จะหมายถึงนะคะ ความเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งนะคะไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคใดๆมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานให้บังเกิดผลแล้วก็ไม่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนซึ่งความอดทนเนี่ยแบ่งออกได้สี่ลักษณะ จากภาพที่เราได้เห็นนะคะก็คือหนึ่งอดทนต่อความยากลำบากความเจ็บปวดนะคะความเจ็บป่วยได้รับทุกขเวทนาก็ไม่แสดงอาการจนเกินกว่าเหตุจนโอเวอร์เขาเรียกว่าโอเวอร์เนาะจนเกินกว่าเหตุนะคะสองอดทนต่อการตรากตรำทำงานไม่ทอดทิ้งงานฝ่าฟันอุปสรรคจนประสบผลสำเร็จนะคะสามอดทนต่อความเจ็บใจหลายคนนะครูเชื่อว่าในสังคมเราเนี่ยเจ็บใจแค้นแต่เราต้องควบคุมได้ไม่แสดงความโกรธไม่อาฆาตพยาบาทนะคะอดทนต่อคำเสียดสีนะคะนี่คืออดทนข้อที่สามและอดทนข้อสุดท้ายค่ะข้อที่สี่ก็คืออดทนต่อกิเลสนะคะคือไม่อยากได้ของคนอื่นจนเกิดทุกข์ ไม่โต้ตอบคนอื่นทำให้เขาโกรธนะคะไม่ลุ่มหลงในสิ่งที่พาเราเนี่ยไปทำความเสียหายอย่างเช่นเราอยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่จังเลย ไอโฟน สิบเอ็ด อ่าอยากได้มากแต่เราจำเป็นไหมคะถ้าเราไม่มีเราต้องไปขโมยคนอื่นทำให้คนอื่นเสียทรัพย์สินหรือเสียหายก็ไม่ได้นะคะคือเราต้องมีความอดทนต่อกิเลสนั่นเองนะคะทีนี้ อีกหนึ่งความหมายคือการไม่ทำบาปนะคะการไม่ทำบาปเราได้ยินเป็นประจำหมายถึงอะไรการไม่ทำบาปนี่คือการงดเว้นพฤติกรรมที่ชั่วร้ายนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น นะคะ เราจะทำได้ยังไงบ้างไม่ทำบาปได้โดยทางไหนบ้างนะคะหนึ่งทางกายค่ะก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทุจริตไม่ลักขโมยไม่ผิดประเวณีนะคะสอง ทางวาจาค่ะเราไม่โกหกไม่กล่าวถ้อยคำที่หยาบคายนะคะไม่ใส่ร้ายไม่พูดเพ้อเจ้อนะคะ แล้วก็สามคือทางใจค่ะไม่คิดเนรคุณไม่คิดอาฆาตไม่คิดอยากได้ของที่ไม่ใช่ของตนนะคะนี่คือการไม่ทำบาปนะคะทีนี้พลเมืองดีนะคะพลเมืองดีมีอะไรบ้างนะพลเมืองดีสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดทั้งมวลครูอยากจะสรุปให้นักศึกษาได้เข้าใจนะคะพลเมืองดีก็จะมีด้วยกันทั้งหมดแปดข้อที่เราจะต้องปฏิบัตินะคะคือหนึ่งกตัญญูกตเวทีสองนะคะก็คือมีความเป็นระเบียบวินัยสามมีความรับผิดชอบ สี่มีเมตตามีศีลห้านะคะ ห้ามีความขยันหมั่นเพียร หกมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เจ็ดมีความซื่อสัตย์ แปดมีความสุขค่ะถ้าเราทำได้ทั้งหมดในแปดข้อนี้เราก็จะเป็นพลเมืองดีโดยที่เราไม่ต้องฝืนใจหรือต้องเหนื่อยอะไรเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเราได้เรียนรู้ในเนื้อหาของความหมายความสำคัญและประโยชน์ทางด้านหน้าที่พลเมืองกันไปแล้วนะคะทีนี้ ครูเก๋อยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะคะลองทำแบบฝึกหัดหลังเรียนอีกหนึ่งครั้งนะเพื่อเป็นการแก้ตัวในช่วงแรกคือก่อนเรียนใช่ไหมคะเรามาดูซิว่าเมื่อเราได้เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้วเราจะมีคะแนนเพิ่มมากขึ้นมีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นมากน้อยเพียงใดนะคะสิ่งที่นักศึกษาจะต้องเตรียมค่ะคือหนึ่ง ปากกาสองกระดาษนะคะเมื่อพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแบบทดสอบหลังเรียนคิดว่าตัวเองทำได้มากขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ก่อนที่เราจะไปรู้คะแนนเนาะครูอยากจะให้นักศึกษาเตรียมนะคะหนึ่งกระดาษคำตอบก่อนเรียนค่ะสองกระดาษคำตอบหลังเรียนค่ะสามปากกาค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยแบบทดสอบไปพร้อมๆกันค่ะไปกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับคะแนนที่เราได้รู้กันแล้วว่าก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะเราได้มีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นมากน้อยเพียงใดใช่ไหมคะหลังจากที่เราเฉลยไปพร้อมๆกันแล้วนะคะทีนี้ใครที่คิดว่าตัวเองยังไม่พอใจกับคะแนนที่ตัวเองได้รับนะคะก็อยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะคะได้กลับไปทบทวนเนื้อหาย้อนหลังได้นะคะหรือไปศึกษาเพิ่มเติมในหัวข้อนี้นะคะได้หลายช่องทางนะคะหรือถ้าใครที่คิดว่าตัวเองน่าพอใจแล้วคะแนนเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะก็อยากจะให้พัฒนาตัวเองขึ้นต่อต่อไปนะคะเพื่อที่เราจะได้ไป เตรียมความพร้อมเรียนรู้ในตอนต่อไปนะคะคือตอนที่เจ็ดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในชั่วโมงนี้ในรายวิชานี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะก็อยากจะให้นักศึกษานะคะตั้งใจนะคะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถนะคะครูเชื่อว่าพวกเราทำได้ค่ะในวันนี้ครูเก๋ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ